สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ไหนไม่รู้ครับ จากการรื้อถอนตลาดหนึ่งเนาะ ซึ่งวันนี้จะมาดูนะครับว่าหลังจากถอนรื้อทุบแล้วเนี่ยชาวตลาดมาอยู่ไหนครับ มาอยู่ริมน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่คือร้านโจ๊กโต้รุ่งของผมเองนะครับ ก็ย้ายมาจากตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะ แล้วก็มาสร้างที่นี่นะครับ อยู่ที่ริมน้ำนะครับ กลางคืนก็จะวางโต๊ะมาตรงนี้เลยครับ แล้วก็วางโต๊ะตรงนี้อีกสองตัวก็ได้บรรยากาศตอนกลางคืน เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ว่าตอนกลางคืนบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับ ว่าน่านั่งรับประทานไหมนะครับ แต่วันนี้นะฮะผมจะมาพาท่านผู้ชมเดินชมก่อนนะครับว่า เราย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันอยู่กี่เจ้าแล้วก็อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ก็ไล่จากร้านผมไปก่อนนะครับ ร้านแรกเนาะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับก็จะมั่วๆนะครับปนๆกันไปกับ การย้ายมาเนาะอยู่ริมน้ำเอาร้านต่อไปก็จะเป็นร้านรองเท้าครับ ร้านซ่อมรองเท้าของลุงดิดเนาะนี่ครับ ลุงดิดก็ย้ายมาด้วยนะครับ
เราไม่ต้องเงียบใช่ไหมลุง
อ่าลุงดิดก็ย้ายมาด้วยนะครับ มาอยู่ที่ตลาดหนึ่งเนี่ยครับอ่าลุงดิด
เนี่ยลุงคนนี้เก่งมากเลย
ช่างซ่อมอ่าใครอยากจะซ่อมรองเท้าก็มาหาลุงดิดได้ที่ริมน้ำน่านนะครับ เนี่ยอ่า
เออ
โอเคอ่าร้านที่สองฮะร้านลุงดิดเนาะเจอกัน นี่นะมารักษาได้แกก็
เออลุงเย็บดี
ทำอยู่กับลูกชายนะครับ
กระเป๋าให้อย่างดีเลย
มาหาลุงดิดได้เนาะทำได้หมดนะครับรองเท้ากระเป๋ามาหมดนะครับ นี่ครับ
เนี่ยเย็บ
ร้านที่สองนะฮะร้านที่สามครับเป็นร้านขายของชำท่านผู้ชม ร้านขายของชำที่อยู่ เอ่อหน้าถนนเรานะครับ ก็เป็นร้านของ ป้าก้อยหรือพี่รัตนะครับ ร้านที่สองครับก็ย้ายมานี่นะครับอืม นี่ครับร้านที่สอง กว้างๆหน่อยเนาะได้ดู อ่านี่ร้านที่สองนะครับร้านที่สามก็เป็นร้านยายใจเย็บผ้าอ่าย้ายมาด้วยเหมือนกันแล้วอยู่ติดกับร้านพี่รัตเลยนะครับ นี่ร้านยายใจเย็บผ้านะครับอ๋อข้างในอ่ะแงนหน้าหน่อยอ่ะ ช่าง <laughs> นี่มีช่างสองคนนะครับ มาได้เลยนะครับเอา ร้านที่สามนะร้านที่สี่ครับเป็นร้านเย็บผ้าเหมือนกันเนาะร้านเย็บผ้าเหมือนกัน ร้านเย็บผ้าของป้าเอี้ยงนะครับ ร้านที่ห้าครับเป็นร้านขายของชำเหมือนกันครับร้านพี่หนูอ่าร้านพี่หนูก็ย้ายมาเหมือนกันมาอยู่นี่ แล้วก็ สี่ห้าร้านที่หก เป็นร้านเย็บผ้าเหมือนกันนะครับนี่เป็นร้านเย็บผ้าเหมือนกันร้านป้าอ่อนอ่านี่ครับ แล้วก็ อีกร้านหนึ่งตรงนู้นร้านเจ๊ลุนนะย้ายมาเหมือนกันก็ไปอยู่ตรงนู้นเลยโดดโดดเดี่ยวหน่อยเป็นร้านอาหารตามสั่งเจ๊ลุนนะครับอยู่ตรงคิวรถตรงนี้ขายดีเลยเพราะว่ารถสองแถวจอดเยอะนะครับก็จะขายดีมากนะครับ ที่เหลือก็เป็นร้านข้าวสารร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไล่มาดูทีละร้านเนาะ ที่นับร้านไม่ถูกแล้วเอาเป็นว่า หกเจ็ดเจ็ดแปดร้านไปแล้วเนาะ ร้านที่แปดนะครับ เป็นร้านกาแฟ ร้านเจบีอ่าก็ย้ายมาเหมือนกันมาอยู่ริมน้ำเดี๋ยวก็ ย้ายชั่วคราวเดี๋ยวย้ายกลับนะครับ เออ เอาอยากอยู่ถาวรขายดีกว่าเดิมอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็นี่เป็นร้านที่แปดเนาะใช่ไหมแปดหรือเก้าไม่รู้ แล้วก็ร้านหมูสะเต๊ะพี่กิตก็ย้ายมาเหมือนกันนี่หมูสะเต๊ะเตาถ่านนะครับย้ายมาเหมือนกัน อยู่ที่นี่ ร้านข้าวสารนะครับ ร้านข้าวสารนะครับ นี่ร้านข้าวสารก็ย้ายมาเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
อ่าร้านประเสริฐย้ายมาที่ริมน้ำเหมือนกันนะครับอยู่ติดถนน อ่าตรงข้ามกับหมออภิชาติอ่าตรงข้ามเลย ขายดีเหมือนเดิมเนาะเอออยากอยากย้ายกลับไหมอยากย้ายกลับไหม
อยากค่ะ
เอาอยากอยู่ยังอยากอยู่ร้อนร้อน
รีบๆทำนะคะ
นี่ก็ขายลูกชิ้นด้วยนะเนี่ย เอาร้านต่อไปครับนี่ร้านเป็นนีครับ
เป็นไงขายดีมากเลยแต่ร้อนเหลือเกิน
ดีไหม
ขายดี
ขายขายดีแต่ร้อนโอ้โหมันต้องเลือกละต้องเลือกละเพราะทำเลทองนะร้านพี่นีก็ทำเลทองนะครับ
แต่ร้อน
นี่ พอย้ายมากันหมดนะข้าวสารย้ายมาหมดนี่
เร็วๆด้วยเด้อนะ
อยากกลับไหมอยากกลับไหม
ฝนเอออยากกลับ
เอาอยากกลับแย่แล้วมันร้อนเพราะตอนนี้เรา
ฝน
เรายังไม่เจอฝนเรายังไม่รู้ไงนะผู้ชมเดี๋ยวถ้าฝนกับพายุมาเนี่ยมันจะไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ อ้าวร้านต่อไปครับนี่ก็ย้ายมาด้วยกันหมดเนี่ยเนาะดีไหมอยู่ที่นี่ดีกว่าที่เก่าไหม
ก็ พอๆกันนี่แหละ
พอๆกันแต่ตรงนี้มันร้อนท่านผู้ชมเราอยากกลับแย่แล้วใช่ไหม อยากย้ายกลับแล้วก็มันร้อนแล้วก็มันไม่รู้ว่าฝนมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับ เอาอีกร้านนึงครับร้านพี่นก ร้านพี่นกกาแฟโบราณเนาะมาก่อนเขาเลยนะพี่นกก็ย้ายมาก่อนเพื่อนเลย ขายดีใช่ไหม แต่ว่ามันร้อนเหลือเกินใช่ไหม อยากย้ายกลับยัง
ยังไม่อยาก
เอานี่ครับขายดีจะไม่อยากย้ายกลับก็มีเห็นไหมผมบอกแล้วมีสองร้านอ่ะเห็นไหมร้านน้ำมาสองร้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะพี่นกอยู่ตรงข้ามกับหลวงพ่อเพชรอ่าคนมาทำบุญก็ต้องมาซื้อน้ำกินสิครับใช่ไหม เขาเรียกว่าเปิดเนตรประตูทองนะตรงข้ามกับหลวงพ่อเพชรเลยนะครับขายดีมากนะครับ ก็ร้านสุดท้ายก็เป็นร้านพี่ไลเป็นร้านขายของชำขายกลางคืนนะครับ หมดท่านผู้ชม ก็ต้องย้ายมาอยู่นี่นะครับแล้วก็จะพร้อมย้ายกลับเมื่อตลาดเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็น อ่า อี พี นะที่เท่าไหร่วะเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้ว <laughs> ที่ถ่ายการ ความคืบหน้านะครับของตลาดสดเทศบาลหนึ่งเนาะว่ายังไงดีอะไรจะต่อไปยังไงนะจะสร้างหรือจะอะไรยังไงไม่รู้ตอนนี้ทุบไปแล้วล่ะแต่สร้างยังไม่ได้สร้างเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะสร้างยังไงเนาะ พวกเราชาวตลาดหนึ่งก็มาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ มาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามเนาะผมก็ไม่แน่ว่า ทาง ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะสร้างแบบไหนให้พวกเราอยู่เนาะอาจจะ อาจจะเป็นแบบเดิมไหมไม่น่าได้นะครับอาจจะเป็นบูธเล็กๆนะครับแล้วกระจายกันไปเนาะ อาจจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับซึ่ง มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะแล้วอย่าไปหวังว่าจะเป็นปูนนะฮะน่าจะเป็นเมทัลชีทกับเหล็กนะตลาดที่จะสร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาคอยติดตามเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ก็มาถ่ายท่านผู้ชมดูก่อนนะผมก็มาอยู่กับพวกตลาดที่ขายผักนะนะเห็นไหม เนี่ยขายผักตลาดขายผัก คือมารวมๆกับเขานะเขามาอยู่ก่อนเนาะเรามาอยู่ที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาถ่ายช่วงกลางคืนให้ผู้ชมดูนะว่ากลางคืนนั้นขายเป็นยังไงนะครับขายดีนะครับกลางคืนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับโอ อุตรดิตถ์ครับบายครับ